สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของพอดแคสต์มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า ใครๆก็อยากมี productivity ที่ดีนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลอง feel good productivity กันดีกว่า บรรยากาศการทำงานนะ แล้วก็ mood and tone ของตัวเราเองในแต่ละวันเนี่ย มันมีผลเป็นอย่างมากนะครับ กับประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงานในแต่ละวันที่เราได้ทำนะครับ ดังนั้นเราเองควรจะต้องปรับจูนระบบปฏิบัติการตัวเองเนี่ย ให้เป็นพร้อมที่จะทำงานให้เอาพุตออกมาให้ได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ งั้นวันนี้ผมจะเอา สิบ วิธีนะครับ ที่รวบรวมมาจากข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Psychology Today นะฮะ บทความต่างๆในต่างประเทศนะครับ รวมถึงประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะครับ ออกมาเป็น สิบ วิธีที่จะช่วยให้เราทำงานได้ผล เริ่มต้นในแต่ละวันแบบรู้สึกดีๆนะครับ ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วนะ ลองดูนะฮะ สิบ วิธีนี้เอาไปใช้กันนะครับ เริ่มต้นด้วยวิธีแรกนะครับ ก็คือความรู้สึกดี ต้องเข้าใจก่อนนะว่าความรู้สึกดีมันจะเพิ่มพลังงานในการทำงานให้เราได้นะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับ ก็คือเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำให้เรายิ้มได้นะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ หรือหลังตื่นนอนก็ได้นะฮะ อย่างหลายคนนะครับ เอ่อ ช่วงเช้าเนี่ยมีการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย ก็อาจจะเปิดเพลงโปรด หรือว่าเพลงที่เขากำลังฮิตเป็นที่นิยมก็ได้นะครับ เปิด เปิดไปพร้อมๆกับการออกกำลังกายแบบเบาๆนะฮะ หรืออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็มีคนอีกสายหนึ่งนะ เขาชอบใช้ เอ่อ เขาเรียกว่า morning affirmation นะครับ ก็คือพูดกับตัวเอง ตื่นขึ้นมาปั๊บ เฮ้ย วันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยม วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ย แบบเนี้ยก็ได้นะครับ คือเราคุยกับตัวเองเนี่ย มันก็เป็น มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพิ่มพลังให้กับตัวเอง หรือ หรือนะฮะ หรือในระหว่างที่เรากำลังออกกำลังกายเนี่ย เราก็พูดกับตัวเองแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผมว่ามันดีนะฮะ ได้ทั้งกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยพร้อมรับวันใหม่นะครับ แล้วก็ได้ทั้งเพิ่มพลังให้กับตัวเองในการพูดกับตัวเองที่มันเป็นการพูดเชิงบวกนะครับ ผมว่าวิธีนี้ work เลยทีเดียวนะครับ ข้อที่สองนะครับ เปลี่ยนงานให้เหมือนเป็นเกมนะฮะ คือถ้าเราทำงานให้ให้สนุกได้เนี่ย มันต้องมองมันเป็นเกมนะครับ และการมองงานมองงานเหมือนเป็นเกมเนี่ย มันเป็นการช่วยลดความเครียด แล้วก็เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยนะฮะ เช่น เราตั้งภารกิจรายวันนะครับ ว่าวันนี้ภารกิจหรือ mission ของวันนี้เนี่ย เรามีอะไรที่ต้องทำให้เสร็จบ้าง ก็ไล่รายการลงมาเลยนะ แล้วก็กำหนดเวลาไปด้วยนะครับ แน่นอนเล่นเกมมันก็ต้องมีรางวัลใช่ไหม เสร็จในแต่ละด่านเนี่ย เราอาจจะให้รางวัลตัวเองด้วยการพักสักสิบนาที หรือไปซื้ออาหารไปซื้อกาแฟซื้อขนมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตั้งเป้าหมายให้มันสนุก แล้วก็พยายามแข่งกับตัวเองว่าในแต่ละวันเนี่ย เราสามารถทำงานให้ออกมาดีแล้วก็เร็วแค่ไหนด้วย อันนี้ช่วยได้นะครับ สนุกดีเหมือนกันนะฮะ ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาแบบนี้เหมือนกันนะครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องตลกนะ แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ข้อที่สาม สะสมบทเรียนจากความล้มเหลวนะฮะ เรื่องจริงนะครับ ความผิดพลาดเนี่ย ถ้าเรากลับมาดูมันนะครับ เรียนรู้จากมันเนี่ย มันจะทำให้เราพัฒนาเร็วกว่าเดิมหลายเท่าตัว ในเรื่องเดิมๆนะ นี่ไง หลายคนนะครับ ไม่ ไม่ได้เอาตัวนี้มาใช้ประโยชน์ มันก็เลยทำให้ความผิดพลาดเนี่ย ในงานเนี่ย หรือในแต่ละวันอ่ะ มันเกิดซ้ำบ่อย พอเกิดซ้ำบ่อยปุ๊บ เราอาจจะเป๋ได้ง่าย แต่ถ้าเราบอกว่าเอาละวะ ความผิดพลาดเนี่ย ดูซิ ลองดูซิว่าเรื่องที่เราผิดพลาดวันนี้ ตั้งคำถามกับมันสักสามข้อนะครับ เช่น ข้อที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้น เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วเราจะแก้ไขมันอย่างไร แค่นี้ครับ มันก็เป็นบทเรียนส่วนตัวของเราแล้ว หลังจากนั้นสบาย มันก็จะเกิดซ้ำ หรือจะเกิดอีกน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร จริงๆมันเกิดนั่นแหละ แต่เราอะเรียนรู้แล้วก็มีวิธีรับมือเรียบร้อยแล้วนั่นเอง จริงๆมันคือกุศโลบายนะครับ ให้เราบันทึกบทเรียนนั่นเอง เพื่อจะได้เก็บข้อมูลทุกอย่างจากความล้มเหลวนะครับ และในวะ ในระหว่างที่เราเนี่ยตั้งคำถามสามข้อนั้นนะฮะ เราก็ได้ตกผลึกบางสิ่งบางอย่างไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันจะได้กับตัวเราเองนะ ก่อนที่เราเขียนด้วยซ้ำ และยิ่งเราเขียนสิ่งที่เราเรียนรู้จากความล้มเหลวเนี่ย มันยิ่งได้ได้ตอกตะปูปิดฝาโลงไปเลยว่า ไอ้เรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นอีกอะสบาย รับมือได้ง่ายแน่นอนนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่นะฮะ ใช้พลังงานในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวันนะครับ คือเราต้องดูตัวเองนะว่า energy ของเราเนี่ย มัน มันพีคตอนไหน มัน drop ตอนไหนนะครับ ช่วงที่พีคเนี่ย เช่นถ้าเรารู้สึกกระฉับกระเฉง สมองปรูดปราดนะครับ ในช่วง สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ย เฮ้ย เราก็ต้องเอางานที่สำคัญที่สุด งานที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด ถ้าทำแล้วนะ มาทำช่วงที่พีคที่สุดนั่นเองนะครับ แนะนำนะครับ เราควรจะต้องกลับมาทด เอ่อ ทบทวนตัวเองว่า energy mapping ของเราเนี่ย พลังงานของเราในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเราจะได้จัดลำดับงานของเราเนี่ย ให้มันเหมาะสมกับพลังงานของเรา นะฮะ มันจะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่ห้า สร้างเป้าหมายระยะสั้นที่ชัดเจนนะครับ เป้าหมายใหญ่อะ เห็นแล้วมันเหนื่อย งั้นทำเป้าหมายเล็กๆ เปลี่ยนมันเป็นเป้าหมายเล็กๆดีกว่า ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำมันแล้วเนี่ยสบายใจ จะได้ก้าวหน้าได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หลักการสมาร์ทนะยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายเล็กๆได้ดีเนี่ย ย่อยออกมาจากเป้าหมายใหญ่ก็ได้นะครับ เหมือนมีเป้าหมายใหญ่ แต่ว่าแบ่งมันออกมาเป็นสักสิบส่วนย่อย ทำทีละอย่างไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นโปรเกรสมัน แล้วเราจะได้มีความสุข มีแรงฮึกเหิม ที่จะเดินหน้าต่อไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่หก หัดหาแรงจูงใจจากภายนอกบ้างนะครับ อ่า บางทีทำงานในแต่ละวันเนี่ย มันกลายเป็นออโต้ไพลอตไปนะฮะ เราอาจจะต้องมองถึงแรงจูงใจภายนอกด้วยนะครับว่า เอ๊ะ การทำงานตรงนี้เนี่ย มันตอบสนองเป้าหมายเราตรงไหน มันตอบสนองเป็นบันไดให้เราไปได้จะได้ไปทำในสิ่งที่เราอยากทำหรือเปล่านะครับ ลองถามตัวเองบ้างก็ดีนะฮะว่าทำไมเราถึงทำงานนี้ ทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ สิ่งนี้มันมีประโยชน์ มันช่วยอะไรเรา มันตอบโจทย์เป้าหมายในอนาคตของเราแบบไหนอย่างไรเป็นต้นนะครับ บางทีการมีเหตุผลแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เป็นการเชื่อมโยงตัวเองกับสิ่งที่เราต้องทำนะครับ สมัยผมเรียนหนังสือเนี่ย ผมก็ใช้หลักการนี้ แล้วก็ผมก็หลักการนี้แนะนำเด็กๆเหมือนกันว่า ถ้าเราอยากจะไปเที่ยว เราก็แค่ตั้งเงื่อนไขว่าต้องอ่านหนังสือให้ได้ ยี่สิบ หน้าก่อน หรือต้องอ่านหนังสือให้ได้หนึ่งชั่วโมงก่อน แล้วค่อยไปเที่ยว หรือถ้าอยากจะดูซีรีส์ ทำงานทด สมมุติว่าต้องทำข้อสอบเก่าชุดนี้ให้เสร็จก่อนเงี้ยเป็นต้น มันก็จะได้เกิดแรงจูงใจว่าเพราะเราอยากดูซีรีส์ไง เพราะเราอยากไปเที่ยวไง แต่เราต้องอ่านหนังสือให้เสร็จก่อน แต่เราต้องทำแบบแบบฝึกหัดหรือทำการบ้านให้เสร็จก่อนนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นแรงจูงใจที่สร้างเองแบบระยะสั้น แต่ถ้าเกิดแรงจูงใจระยะยาวเนี่ย อย่างที่เกริ่นไปตอนก่อนหน้านั้นก็คือว่ามันก็ต้องไปลิงก์กับเป้าหมาย ลิงก์กับความสุข ความชอบที่เราอยากได้ เราอยากมีนั่นเองนะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะ สภาพแวดล้อมในที่ทำงานเนี่ย จัดให้มันเหมาะกับการที่ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิมากยิ่งขึ้น อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยโต๊ะโล่งสะอาดไม่ชอบ ทำงานได้ไม่ดี บางคนเนี่ยนะ บางคนนี่นะ โต๊ะรกทำงานได้ดีกว่า อันนี้ไม่ว่ากัน ดังนั้นเนี่ย ปรับสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะสมกับการทำงานของเราก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะฮะ รกไม่รกอ่ะแล้วแต่เรานะฮะ ข้อที่แปดนะครับ ใช้พลังของเพื่อนเพื่อช่วยเราก้าวข้ามอุปสรรค คือบางทีเนี่ยนะ จะทำงานอะไรก็แล้วแต่แหละ ทำคนเดียวเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะล้มเลิก มีแนวโน้มที่จะเบื่อ มีแนวโน้มที่จะผิดพลาดเยอะใช่ไหมครับ ถ้าทำเป็นทีม ทำเป็น buddy จับเป็นคู่หู ทำงานผลักดันกันและกันเนี่ย อันนี้ work กว่านะครับ ซึ่งจริงๆวิธีนี้ buddy system เนี่ยมันเหมาะมากนะ ตั้งแต่สมัยเราเรียนหนังสือแล้วนะครับ ช่วยกันอ่านหนังสือ ช่วยกันเรียน ช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะครับ ผลักดันกันและกัน กระตุ้นกันและกันนะในที่ทำงานก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ข้อที่เก้านะครับ ใจดีกับตัวเองบ้าง แล้วก็ต้องจัดเวลาพักผ่อนให้ตัวเองด้วยนะฮะ เราอะไม่สามารถทำงานอย่างต่อเนื่องได้นะครับ อย่าอ้างนะครับว่า โอ้กำลังโฟลว์ตอนนี้กำลังไปได้สวย แบบนั้นน่ะ ในท้ายที่สุดมันเหนื่อยนะฮะ แล้วเราก็จะไม่มีพลังงานทำงานอื่นๆให้ออกมาดีได้นะครับ ก็ลองใช้เทคนิค time blocking Pomodoro หรืออาจจะเป็น Digital Detox บ้างก็ได้ แล้วแต่นะครับ ลองเอามาผสมผสานกันเนี่ย เราควรจะต้องทำงานแล้วก็ทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดเป็นห้วงๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสมองเราจะไม่ได้พัก แล้วก็ตัวเราก็จะเหนื่อยล้ามากเกินไปนั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายนะฮะ ข้อที่สิบ ติดตามความคืบหน้าเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับ การเห็นความคืบหน้าของสิ่งที่เราทำนะครับ มันจะช่วยสร้างกำลังใจให้กับเราได้นะครับ เราอาจจะใช้เทคโนโลยีช่วย อาจจะใช้ Notion อาจจะใช้ To Do List หรือจะใช้อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะครับ เราจะทำงานด้วยความสุขสนุก แล้วก็มีความสมดุลกับชีวิตเช่นกันนะครับ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของพอดแคสต์กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน